ลายมือนี้ก็ส่งเข้ามานะ ก็ฝากมา เจ้าของมือผมก็ไม่ไม่รู้จักนะ นะ ไม่มีประวัติอะไรทั้งนั้นนะ อายุสี่สิบเอ็ด ก็ดูตามเส้นนะ พูดตามเส้น เจ้าของมืออายุสี่สิบเอ็ดก็ดูทีละเส้น เส้นหัวใจเนี่ยฮะค่อนข้างราบเรียบ นะจะสังเกตได้ว่าจะ จะเป็นเส้นที่ตรงเข้าไปถึง ถึงประมาณ ถึงเป็นเป็นเส้นหัวใจมาตรฐานคือเส้นหัวใจที่ เอียงเอียงไปทางเข้าช่องใส่ไปเข้าช่อง นะเป็นคนเอาแต่ใจฮะหมายถึงว่า ทำตาม ทำตามที่จิตใจตัวเองอยากจะเป็นนะใช้จ่ายหมดเปลืองหรือว่า มีความรักก็เป็นเอาแต่ใจเอา เอาสิ่งที่มาจากหัวใจเป็นหลัก เขาเรียกว่าเส้นหัวใจหมดเปลืองคือใช้จิตใจหมดเปลือง ใช้อารมณ์ใช้ความรัก ใช้การประเมินค่าของจิตใจเป็นตัวนำเป็นตัวนำพาชีวิต ประเภทนี้ก็คือจะเป็นพวกประเภทใช้จ่ายหมดเปลืองมีความสามารถในการเป็นหนี้เป็นสิน คือหมายถึงว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่ มีความสามารถในการเป็นหนี้ หรือ สามารถเป็นหนี้ได้เป็นจิตเป็นจิตใจที่สามารถเป็นหนี้ได้เพราะว่าทำตามจิตใจฮะ เส้นหัวใจก็จะมีเส้น ชี้เข้าเส้นหัวใจด้วย ฮะมันจะเป็นเส้นชี้ เส้นนี้ก็จะชี้เข้าเส้นหัวใจ มันก็ทำหน้าที่ให้เส้นหัวใจแบบนี้เป็นเป็นเป็น ให้รุนแรงมากขึ้นคือคือเป็นคนขยันมากขึ้นเอาแต่ใจตัวเองมากขึ้น ประมาณว่าประมาณว่าใช้จ่ายหมดเปลืองเพราะถือว่าตัวเองหา หาได้ก็ต้องหาได้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น ประมาณว่า ใช้ไม่กลัวหมดเพราะถือว่าตัวเองหาได้ตลอด แล้วก็เป็นคนเป็นคนหัวความความคิดก้าวหน้าเป็นคนกระตือร้นไม่หยุดไม่หย่อน คืออาจจะคิดเงินต่อเงินเล่นหุ้น หรืออะไรที่ไปทำให้มีเงินงอกเงยขึ้น ตามภาษาของคนที่มีความคิดไม่หยุดนิ่ง ก็จะเป็นเส้นอารมณ์ที่ขีดขวาง แต่ก็เป็นคนขยันนะทำงานขยันทำไปเรื่อยๆนะทำไปตาม หน้าที่ ก็จะมีเส้นทะเยอทะยานอยู่เล็กน้อยอยู่ ทำงานตามหน้าที่ทำมีความทะเยอทะยาน ทำ คือ คือทางการงานคือคือ คือไป ไปแบบ ไปแบบทะเยอทะยานพอกลางๆคือ ไม่ได้หวังมาก ไปตามน้ำไม่ได้หวังจะเป็นผู้อำนวยการหรือจะเป็นระดับสูงๆหวังเป็นแต่แต่แต่ทำไปเรื่อยๆ ประมาณนั้น คือไม่ได้รีบร้อน ของมืออายุสี่เอ็ดเส้นวาสนาที่ตั้งขึ้นตรงนิ้วกลางพวกนี้ก็จะเป็นเส้นวาสนา ที่เป็นคนมีการงานระดับหัวหน้าหรือระดับผู้บังคับบัญชาการ หรือหากเป็น คนก็จะเป็นธุรกิจส่วนตัว ก็จะเป็นเส้นวาสนาตั้งขึ้นตรงนิ้วกลางอะฮะ ก็จะเป็นการงานก็จะเป็นระดับหัวหน้า ส่วนมากเห็นผล ตั้งแต่อายุสี่ห้า สี่สิบก็เริ่มเป็นแล้วอะไรพวกเนี้ย เป็นแหล่งต่ำรองหัวหน้าแผนกอะไรพวกเนี้ยเป็นอยู่แล้ว เส้นวาสนาเกิดขึ้นสูงฮะมือซ้ายเกิดขึ้นสองเส้น การเงินหมายถึงว่าเป็นคนมีฐานะฮะแต่ แต่แต่รายได้มามีรายได้หลายทาง คงมีนอกเหนือจากงานประจำ เพราะว่าเป็นเส้นวาสนาหลายเส้น และเส้นวาสนาหลายเส้นแบบนี้ก็ทำให้การเงินมัน อ่อนแอลงได้ด้วยเพราะว่า เส้นหลายเส้นมัน มันทำให้เราเป็นคนแบบมีรายจ่ายหลายทางเออว่า เป็นคนแบบ ประเภทแบบมี มีที่มาที่ไปของรายได้หรือที่จ่ายของรายได้หลายทางเหมือนกัน แล้วว่า ก็ไม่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  ก็ก็เหนื่อยอ่ะก็เหนื่อยเพราะว่ามันหลายเส้นก็ต้องทำหลายอย่าง ประมาณนั้น หรือหน้าที่การงานหลายอย่าง ก็จะเป็นเส้นวาสนาเกิดขึ้นจาก เส้นครอบครัวด้วยตรงนี้ก็จะรวมกัน จะเป็นเส้นตัดฝางมาแบบนี้ แล้วก็จะมาประจบรวมกันกับเส้นวาสนาขึ้นไป งั้นก็การสร้างเนื้อสร้างตัวก็จะเป็นความเจริญก้าวหน้าก็จะไปถึงครอบครัวด้วยไปถึงคู่ครองด้วย ประมาณว่าได้คู่ครอง หาสร้างฐานะให้ประมาณนั้น หรือไม่ก็ฐานะเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับคนรอบตัวอาจจะมีธุรกิจบางอย่างที่ว่าทำร่วมกับครอบครัวหรือไม่ก็ธุรกิจบางอย่างที่ทำแล้วก็มีหุ้นส่วน เพราะว่ามันตัดมาจาก จากภายนอก แต่แต่ตรงเนี้ยผมจะทายเป็นบางอย่างๆไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการ คือเส้นเนี่ยมันให้ผลแต่มันให้ผลเหมือนพลังงานคือมันให้ไม่จำกัดเรื่องแต่แต่เราจะไปเหมาไปฟันธงว่าเป็นเรื่องเดียว โดยโปเชไม่ได้อย่างเช่นผมก็จะพูดว่า เป็นเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจากคนรักหาเงินให้แต่ถ้าคนรักไม่หาเงินให้จะเป็นครอบครัวให้ แบบเนี้ย หรือไม่ก็เป็นหุ้นส่วนเป็นอะไรมึงเงี้ยสมมติว่าเส้นเนี่ยที่ผมขีดอยู่เนี่ยเส้นสีเขียวเนี่ย ก็ฐานะดี เพราะมีรายได้เกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับ อะไรด้วยหรือว่ามีคู่ครองรวยด้วยคู่ครองไม่รวยคือครอบครองมีฐานะให้ อาจจะ เส้นวาสนาเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตตอนต้น นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตตอนต้น จะขาดช่วงฮะ คือเป็นคน เป็นคนมีการศึกษาสูงตั้งแต่เด็ก หรือไม่ก็มีอะไรที่มันเป็นการงานที่เรากระทำขึ้นมาเอง ตั้งแต่อายุยังเยาว์วัยตั้งแต่อายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เป็นเส้นวาสนาที่ส่งเสริมชีวิตขึ้นมา เหมือนกับการเป็นคนมีกิจการการงานที่ที่ดีทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าถึงวันนี้ตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบสี่ก็จะเป็นเส้นวาสนาแต่มันก็ขาดช่วงก็หมายถึงว่าถึงจะมีเส้นวาสนาแต่เส้นประสาทสมองตรงนี้ก็ตัด ก็หมายถึงว่าถึงจะมีเส้นวาสนาก็ไม่ไม่ใช่ว่าตอนนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะดีสักทีเดียวเพราะว่า เพราะว่า ก็มีปัญหาการเงินนะก็อาจจะเงินใช้ไม่พอเงินเป็นคนประเภทแบบ ประมาณว่าประมาณว่าตอนวัยรุ่นก็อาจจะให้รางวัลกับชีวิตตัวเองว่ามันเป็นเส้นหัวใจเข้าช่องหมดเปลืองก็คือ ใช้จ่ายแบบประมาทไปเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็เงินขาดมือมาตลอด ก็ก็จะเป็นเส้นสามเหลี่ยมอิงไป แต่แก่ตัวแล้วก็ ผมก็ต้องดูอีกทีนึง เส้นวาสนาจากเส้นชีวิตนะมีความสามารถในการหางานเองหรือสร้างเนื้อสร้างตัวมีกิจการงานด้วยตัวเอง ก็จะมีงานตอนอายุยี่สิบสี่นะ แต่ยี่สิบห้าก็แต่ว่าไปไม่รอดนะก็ต้องเปลี่ยนงานแล้วมาอีกทีนึงงานตอนอายุยี่สิบหก ก็จะมีคู่ตอนอายุยี่สิบห้า อาจจะมีเส้นคู่ตัดอยู่ แต่ตรงนี้ก็จะอ่านผิดได้ เพราะตัดเส้นชีวิตพอดีแล้วมีเกณฑ์เรื่องคู่ตอนยี่สิบห้า แล้วก็อีกเกณฑ์หนึ่งก็ตอนสามสิบ สามสิบก็จะเป็นเส้นนี้แทน ก็จะ ก็จะเป็นเส้นนี้แทนแต่ตรงนี้ก็จะมืดๆอยู่ เส้นเส้นอาทิตย์ค่อนข้างจะไม่ได้สวยมาก แต่ก็มีเส้นอาทิตย์ ก็หมายถึงว่าเป็นคนอาจจะไม่ไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นมาก แต่เส้น เส้นเส้นนี้มันมาจากข้างใต้เส้นหัวใจที่เขาเรียกว่าเนินรอบรู้ แล้วเจ้าของมืออาจจะมีความรอบรู้ หรือความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพที่ทำสองก็ตัวเองก็จะมีความรู้เกี่ยวกับอาชีพแปลกๆคือมีความรู้เกี่ยวกับหมอดูฮะ อาจจะเป็นหมอดู หรืออาจจะรู้เกี่ยวกับไพ่ยิปซีเกี่ยวกับ พวกดูดวงก็ได้ อาจจะมี ส่วน เพราะว่าเส้นนี้มาจากนี่ เนินรอบรู้เนินยาส่วนมากเส้นนี้จะอยู่ในมือหมอดู นะบางคนไม่เป็นหมอดูก็อาจจะมีความรู้แปลกๆอะไร ความรู้แปลกๆซึ่งอธิบายไม่ถูกอาจจะไปอยู่ในชมรมนักสะกดจิตก็ได้อาจจะไปอยู่ชมรมพวก อะไรก็ได้หรือชมรมพวก นั่งสมาธิ วิปัสสนากรรมฐานก็ได้ แล้วแต่คือเส้นนี้จะเป็นพวกหมอดู กับมีความรู้องค์ความคิดอะไรแปลกๆ เส้นวาสนาก็จะเห็นว่ามีหลายเส้นนะ ก็จะมาจากที่ราบลำบาก เจ้าของมือก็ ก็ทำงานหาเงินได้ แล้วเส้นวาสนานี้ก็ขึ้นจากเส้นประสาทสมองด้วยก็ อาจจะเป็นคน มีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่แต่ก็ไม่ เป็นประสาทยึดบ้านที่อยู่อาจจะมีปัญหากับบ้านนะ แต่ก็จะไม่ขายทิ้งเก็บไว้ถึงจะยอมเป็นหนี้ก็ตามอะไรทำนองนั้น แล้วเส้นประสาทสมองยึดกับเส้นวาสนา คือมีเส้นเนี่ยขีดมา เส้นสีน้ำเงินขีดมา แล้วก็จะมีเส้นสี สีเขียวที่เป็นเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นที่ขีดมาจากเส้นนี้ คือเส้นเกิดเส้นประสาทสมองขึ้นก่อน เกิดเรื่องราวให้คิดแล้วเกิดเส้นวาสนา ก็น่าจะเป็นประสาทสมองยึดวาสนา อาจจะมีปัญหาการเงิน แต่ไม่ยอมจะขายทิ้งเลย ก็เป็นคนพูดจาพอใช้ได้นะ อาจจะพูดจาเก่งอยู่นิดๆหน่อยๆ เส้นอาทิตย์ก็จะไม่ได้สวยมาก ก็จะเป็นคน ไม่ได้มีเสน่ห์มาก หรือไม่ได้สวยมาก หรือสวยก็ไม่ก็ไม่โดดเด่น เส้นสมองคุณก็จะโค้งเหมือน โค้งฮะ โค้ง ไม่เป็นเส้นสมองที่ทื่อฮะเป็นเส้นสมองที่โค้งฮะ โค้งมากไป คือโค้งลักษณะเป็นเส้นที่ เหมือนเส้นสมองกลมๆผมคือคุณเป็นคน เฉยชานะดูอารมณ์เป็นคนใจเย็นเป็นคนมองภายนอกเป็นคน เป็นเขามองว่าคุณเย็นนะคือคุณทำเหมือน เหมือนก็เป็นคนไม่ค่อยแสดงอารมณ์หรือว่าเฉยชา เป็นคนมีความคิดความอ่านแบบไม่ได้เลือดไม่ได้ ไม่ได้แสดงความ ลักษณะบุคลิกภายนอกจะไม่ จะจะไม่จะไม่คนเขาจะไม่มองว่าคุณเป็นคนลุกลี้ลุกลนหรือเป็นคนใจร้อน จะเป็นคนเฉยๆทำทำงานใจเย็นแล้วก็ประมาณนั้นเพราะเส้นสมองจะจะโค้งแบบนี้ โค้งเป็นครึ่งวงกลม หรือจะเป็นคน ปรับอารมณ์ได้ปรับเข้ากับคนอื่นได้ ลักษณะจะไม่ค่อยแข็งก้าว แต่เส้นหัวใจอย่างเข้าช่องหมดเปลืองก็มีความรักก็จะทุ่ม ก็จะกลัวคู่ไปมีเซ็กกับคนอื่น ประมาณนั้นนะ ถึงมีความรักแล้วก็กลัวแฟนตัวเองไปเอากับคนอื่น หึงก็หึง หึงก็หึง หึง หึงเพราะว่าหึงแต่หึงก็หึงแบบไม่ยอมให้เขาไปไปเอากับคนอื่น แบบนั้น ให้เอาแต่ตัวเอง ให้เอาแต่คุณ เออ ไม่ให้ไปเอาคนอื่น ถ้ามีความรักก็จะเป็นแบบนี้ เส้นการงานก็จะมีอุปสรรคนะก็จะ ก็ไม่ได้ราบเรียบนะฮะก็บางก็ ก็ถูกเล่นงานจากเจ้านายได้ เพราะมีเส้นตัด เส้นนี้ เส้นนี้ดูจริงๆก็จะมีการงานมีอุปสรรค ใช่ แต่เส้นนี้มันก็จะทำมันก็ถ่ายมาไม่ชัดนะฮะพยายาม เนี่ยผมก็ดูตามรูปมาฮะก็สงสารผมด้วย ที่ว่าไล่ให้ถ่ายหลายรอบเนี่ย ถึงขนาดถ่ายมารอบที่เนี่ยก็ยังไม่ชัดอยู่ดี เนี่ยก็เป็นรูปที่ชัดที่สุด เส้นนี้ก็จะรวมเป็นเส้นที่แตกออกไปเส้นหัวใจเป็นเส้นยาวมาเนี่ยเรียกว่าเป็นเส้นรุ่งเรือง เป็นคนทำอะไรมีอุปสรรคมาก่อนนะทำการงานอาจจะ อาจจะทำให้ได้อยากจะทำให้ได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย ก็ต้องก็พยายามทำให้ดีกว่านี้ พยายามแก้ไขปรับปรุง แต่ก็เรื่องความเจริญก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าถึงถึงครอบครัว ประมาณว่าตัวเองแต่งตัวดีมีข้าวกินมีฐานะ เออผัวแต่งตัวดีผัวกินข้าวดีกินของดีๆลูกก็แต่งตัวดีกินข้าวดีๆไม่อดไม่อยาก ความเจริญก้าวหน้าถึงลูกถึงผัว บ้านที่อยู่อาศัยก็จะจะเรียบร้อย ก็จะเป็นระบบระเบียบก็จะสวยงาม เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นเส้นรุ่งเรืองจนถึง เส้นคู่ครอง คือรุ่งเรืองทั้งการงานรุ่งเรืองทั้งการเงิน รุ่งเรืองทั้งชีวิตความรุ่งเรืองนั้นจะไปถึงลูกไปถึงผัวด้วย แต่ก็ แต่ก็ก็ประสาทสมองเรื่องเงินด้วยเพราะเส้นประสาทสมองขีดออก ก็พูดง่ายๆว่ามือนี้ก็น่าจะเป็นหนี้อยู่ มือนี้ก็น่าจะเป็นหนี้อยู่ มือนี้ก็ยังมีปัญหาการเงินอยู่ เส้นวาสนาจากเนินจันทร์นะ แล้ว โปรแกรมเพนไม่ได้เรื่อง เส้นวาสนาจากเนินจันทร์ ฮะจากเนินจันทร์ ฮะ เป็นคนเกิดมามีผู้ถามค้ำชูบางช่วงบางคราวฮะ แต่คู่ครองนั้นก็จะ จะ มีหนี้มีสินฮะมีกากบาท พูดง่ายๆว่าคู่ครองทำธุรกิจแล้วก็ไปเจ๊งนะฮะ ถ้าไม่ทำธุรกิจเป็นเป็นในนั้นก็ก็จนเหมือนกับคุณ ไม่ได้จนหรอกก็คือเขาก็มีหนี้มีสิน เพราะตรงนี้ก็มีเส้นกากบาท ผู้ช่วยมีเส้นกากบาทนะผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยไม่ใช่ว่าไปรอดจะดีผู้ช่วยมีปัญหาคือผู้ช่วยเขาก็มีปัญหาในตัวเอง แล้วเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์เนี่ยหมายถึงว่าเป็นคนหาเงินง่ายอาจจะทำงาน กินเงินเดือนสามสี่หมื่นแล้วแต่ แต่แต่สิ่งที่คุณแต่แต่แต่รายแต่คุณก็มีปัญหาการเงิน พอหยุดใต้เส้นสมอง เส้นนี้ก็จะเกิดขึ้น ใต้เส้นประสาทสมองด้วยก็ น่าจะใช่ ยังไม่ไม่นี่ไม่รู้จักประวัติไง ผมคุยผมพูดอย่างเดียวไง แล้วผมไม่รู้ความจริงคุณก็ไม่ได้เติบโอเอาว่าไหนถูกกันไหนผิด ถ้ามันผิดมันก็ผิดยาวๆ ส่วนมากก็ก็ไม่รับก็ไม่ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรตอบกลับนะเพราะว่า ดูดวงแบบเนี้ยเหมือนกับคนที่มาดูกับเราเห็นแก่ตัวเพราะเราพูดฝ่ายเดียวไง แล้วก็ถือว่าเงินร้อยบาทเนี่ยมัน มัน เป็นเป็นอะไรที่ไม่มีชีวิตจิตใจเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ไม่มีอะไร feedback ตอบกลับ เส้นชีวิตก็จะไปเป็นเส้นชีวิตธรรมดาเป็นคนร่างกายแข็งแรงพอกลางๆ ไม่ได้มากแต่เส้นชีวิตที่หนาและใหญ่ เส้นชีวิตคุณก็จะทิ่มลงไปถึง ถึงถึงข้างล่าง ถึงเนินหลักฐานก็ไปสร้างเนื้อสร้างตัวได้ แล้วเส้นเส้นชีวิตตรงช่วงตอนปลายเนี่ยฮะก็ ก็จะมีเส้นหลักฐานฉีกออก เส้นแบบนี้ฮะ แต่ก็ฉีกช้าฮะถือว่าฉีกช้า ถือว่าฉีกช้า หมายถึงว่าสร้างเนื้อสร้างตัวได้ก็ตอนแรกๆก็จะช้า ตอนหลังๆก็จะเร็ว เส้นหลักฐานที่มีลักษณะฉีกแบบนี้ฮะ คือเป็นเส้นแบบ แบบนี้ส่วนมากจะเป็นคนมีบ้านทาวน์เฮาส์อยู่ฮะ เป็นบ้านแถวอยู่ เป็นแบบมีอยู่สองก็ตรงนี้มันมืดนะฮะ ก็จะเป็นสามชั้นนะฮะ หรือเป็นตึกพาณิชย์ไปเลยฮะ เผื่อสี่สามชั้นมีด่านฟ้าด้วยซ้ำฮะ ตามนี้ แต่จะเป็นติดถนนนะเป็นแถวแถว ตรงนี้มันมืดนะฮะพยายามแล้วฮะ ผมก็ ดูตามเนื้อผ้าฮะ แล้วมันขึ้นอยู่กับคุณภาพรูปด้วย อย่างเงี้ยมองไงอะมืดแบบเนี้ย เนี่ยมันก็จะเป็นช่องนะ ตีเป็นช่องนะฮะ ก็จะมีที่ดินอยู่ต่างจังหวัดฮะตัวเองไม่ได้อยู่ฮะ ฝากให้พี่น้องดูแล ก็จะเป็นเส้นคุ้มกัน เส้นคุ้มกันกั้นไว้อยู่ฮะ ฝากให้คนแถวนั้นดูแล เส้นที่เป็นตรงนี้มันจะเป็นเส้นเกี่ยวกับบ้าน แต่ลักษณะของเส้นที่มัน ใกล้ๆกับเส้นที่ฉีกเร็วก็จะเป็นถนน หนทางมากกว่า แล้วก็เวลาคุณอาจจะมีแบบหลักฐานที่อยู่เป็นของตัวเองก็จะเป็นลักษณะเข้าอยู่อย่างรวดเร็ว ประเภทแบบซื้อด้วยเงินดาวแล้วก็เข้าไปอยู่เลยหรือไม่ก็มีคนสร้างมาให้แล้วแล้วก็โอนเป็นของคุณคุณก็เข้าไปอยู่เลย ก็เป็นเส้นหลักฐานที่ฉีกเร็ว คือลักษณะของการปลูกไว้แล้ว เส้นชีวิตตอนปลายนี่ก็จะเป็นลักษณะของตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดกลมๆเข้าไป ดังนั้นบ้านที่อยู่เนี่ยจึงเอาญาติพี่น้องมาอยู่ด้วย เอาบ้านที่อยู่เนี่ยทำที่สร้างขึ้นมาเนี่ยให้ตัวเองอยู่ ให้ตัวเองอยู่กับครอบครัวก็ได้ แล้วก็ให้ครอบครัวอื่นอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาเป็น เป็นน้องชายเป็น หลานสาวเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ก็จะเป็นเส้นหลักฐาน ที่เอาคนอื่นมาอยู่เพราะว่าเส้นตรงนี้ก็เป็นเป็นไปเป็นคนทำประโยชน์เพื่อคนอื่น หลักฐานเพื่อประโยชน์คนอื่นนะ แล้วข้างในก็มันก็ไม่ได้เรียบมันก็มันมันมันก็ บางทีก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าคนอยู่เยอะ ลักษณะเป็นเหมือนเส้นเกาะเขาก็เหมือนว่าคนเขาไม่รู้จักบุญคุณเราเหมือนกัน เพราะมีลักษณะเป็นเส้นเกาะ เป็นลักษณะโครงสร้างของเส้นเป็นลักษณะเหมือน เหมือนเม็ดกลมๆหรือว่าเป็นเหมือนเม็ดมะม่วงมันก็เหมือนเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยไม่ค่อยดี อาจจะไม่ใช่ฮวงจุ้ยไม่ดีอาจจะคนที่อยู่กับเราไม่ดี มีนิสัยเสียอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้ เส้นร้อนใจก็จะเหวี่ยงออก เหวี่ยงออกตั้งแต่อายุสามสิบนะฮะ ก็จะเป็นคนมีหนี้มีสินมีกิจการต้อง มีความเดือดร้อนตั้งแต่อายุสามสิบ ตั้งแต่มีคู่เข้ามานะ ก็เขาเป็นเส้นร้อนใจเหวี่ยงออกก็มีกิจการ อาจจะร้อนใจว่ามีกิจการเพิ่มขึ้น แต่มือนี้ไม่ได้รวยมากนะ เพราะว่าเส้นอาทิตย์ไม่ค่อยสวย เส้นสมองก็มีเส้นตัดนะฮะ ก็ก็สมองบางทีก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ ทีก็มีปัญหา จะตัดปลายเส้นสมองพอดีเลย คือมีปัญหาชีวิตเหมือนกัน ก็ดูมือซ้ายก็มือซ้ายก็เส้นครอบครัวก็จะไม่ค่อยก็จะตัดตามประเพณีฮะ ก็ไม่ใช่ไม่เป็นมือผู้หญิงที่มีเสน่ห์อยู่พอนิดๆหน่อยๆฮะ เส้นเรื่องคู่ตรงนี้ก็ตัดไม่เยอะฮะ จึงเจอไม่ได้เจอผู้ชายเยอะชีวิตเจอแค่สองสามคนที่เจอ แต่เจอกันก็คบกันจริงๆไปเลย ไม่ได้เป็นคน หลายไม่ค่อยได้คนเจอเจอผู้ชายจีบเยอะ นี่ก็เส้นตรงนี้ก็จะตัดน้อย ก็จะมีเส้นเดินทางฮะ ออก ก็เดินทางไปเที่ยวในประเทศนะไปวัดนู้นวัดนี้ ไปเที่ยว ปีละไปต่างจังหวัดไม่ได้ไปเที่ยวไปเดินทางไปต่างจังหวัด อาจจะปีละสามสี่ครั้งแล้วแต่โอกาส เป็นเส้นเดินทาง มือก็จะมีรูปกระหนกอยู่ กับเส้นสมอง ตรงนี้ก็จะเป็น ตัดมาแล้วนี่จะเป็นเหมือนลายหนังมือฮะ เป็นเหมือนกอไก่กับรูปสมอง สมองหมายถึงสื่อประสาทสมอง มีรูปกอไก่อยู่ตรงนี้ก็จะอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับมือเท้าฮะ โรคมือเท้าตายฮะ ประมาณนั้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ ก็จะเป็นโรค เกี่ยวกับ เกี่ยวกับกระดูกฮะ ก็จบ จบมือซ้ายนะ ก็จบมือซ้าย ก็จะจบคลิปนี้ไว้ แล้วก็จะทำอีกคลิปหนึ่งเป็นมือขวา เฮ้ยยังไม่จบนะ จบดีกว่ามั้ง เส้นเล็กๆ ก็จบ